เฮ้ยเอ้ยพังเลยอ่ะตะกล้อง พังเลย ผมไปรอที่โต๊ะนะพี่
เอาเฮ้ย มึงหายไปไหนมาเนี่ย
อะไรวะ มึงรู้ได้ไงเนี่ยอันนี้ทำอะไรเนี่ย
มึงหายไปไหนมา ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปเหรอ
เออ
ถ่ายอะไรวะถ่ายคลิปอะไรวะ
ไปถ่ายคลิปกัน
อ๋อถ่ายคลิปกันนะไม่คือกูนี่ไงกูไม่ได้อู้เลยนะเว้ยที่จริงแล้วไม่ได้อู้อันนี้มึงถ่ายแล้วเหรอนี่มึงเปิดมายัง
อ่า ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอถ่ายคลิปอะไรวะ
อ้าวถ่ายคลิปอะไรอ่ะ
เราไปทำอะไรก็ได้เนาะ
เออ
ไม่มีคลิปลงจริงๆนะโซ่เดียวผมรอแป๊บนึงนะฮะ
ย้อนแสงไป มืดมืด
ช่างแม่งร้านไปถ่ายคลิปแถวนี้ก็ได้ปะนะผมขับรถแล้วกันนะกูขี้เกียจขับแบบไป เฮ้ยมึงพากูมาร้านหรูเลยเหรอวะ
เออร้านนี้เลย
โอ้โหแล้วปั่นร้านหรูจะโดนส้นตีนเขาไหมเนี่ยเขาจะให้ถ่ายปะวะลองดูนะ
เราไม่ต้องขออนุญาตเขาหรอก
ไม่ต้องขอเลยใช่ไหม รถแม่งโคตรแรงเลยอะครับดูดิ โคตรแรงเลยอ่ะโอ้โห
เป็นไรเนี่ย
เจ็บจริงไอ้เหี้ยมึงดูดิ เราขยับแขนไม่ได้ตอนเนี้ย แบบแผลแค่นี้คือแบบว่ามันแบบเจ็บอะมันแบบเหมือนมดกัดอะเหมือนมดกัดมันเจ็บ เนี่ยเพื่อนๆผมไม่ได้หายไปไหนมานานนะป่วยมาจริงๆอันนี้เข้าโรงพยาบาลจริงๆฮะดูหน้าตอบขึ้นไหมแต่อุ้ยจิ้มตาตัวเองเฉยเลยเนี่ยเดี๋ยวเทียบกับรูปเก่าให้ดูเนี่ยรูปเก่าเนี่ย อ้วนตอนเนี้ยโคตรผอมอะหน้าโคตรตอบอะตอบไหมตากล้องหน้ากูตอบขึ้นไหมเขาให้ถ่ายไหมเขาไม่ให้ถ่ายนะแต่ก็ช่างแม่งอะเขาไม่ให้ถ่ายก็ลบคลิปเอา กินอะไรวะ
กินน้ำ
น้ำอะไรเอาดีๆน้ำอะไร
ขนม
ชนมเฮียอะไรมันมีที่ไหน
ยังไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวมันจะไปเสิร์ฟพี่โยใช่ไหมพี่ ผมไปรอที่โต๊ะนะพี่ เจ็บทีไรก็ไม่เคยเข็ดนะจริงๆนะกินดีๆไปดีกว่าปะตรงนู้นอ่ะแบบมีกินลมชมวิวด้วยเอ้ยเอาจริงๆนะกูไม่ได้เอาตังค์มาเว้ยมึงต้องเลี้ยงกูแล้วเนี่ย เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ หน้าร้านเนาะไม่ใช่หลังร้านนะหน้าร้านเดอะยองแล้วนะครับร้านเดอะยองตรงนี้แบบว่าอยู่ตรงไหนวะคลองสามวาปะร้านแบบว่าหน้าสไตล์ผมอาหารก็ไม่แพงมากแต่ว่าออกแบบมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับมีที่ถ่ายรูปอะไรด้วยครับผมแต่ว่าวันนี้เราลองมาแบบว่าถ่ายรูปเฟี้ยวๆอะไรดูนะไปลองดูว่าเผื่อมีที่ถ่ายรูปอย่าเตะนะเฮียพังเขาจะด่าบอกว่าถ้าเกิดพังอะไรขึ้นมา
น่าดีเฮีย
ว่าเขาจะเห็นบอกว่าเฮียมันเป็นกระจกดำด้วยเราก็ไม่รู้ว่าเขามองอยู่หรือเปล่า
หมอง
เหี้ยเอ้ยพังเลยอ่ะตะกล้อง พังเลย พังเลยอ่ะปากกูอ่ะอุ้ยมามึงมาตามมาดูมันมีที่ถ่ายรูปอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้โหเปียกเลยฮะ
สักพักเขามาไล่เราเนี่ยเฮียไม่เอานะ
เอาดิเอาดิให้เขามาไล่เลยแบบไม่ไล่ไม่กลับอ่ะเอาดิ ไม่ไล่ไม่กลับด้วย คือผมว่าแบบบางทีอาจจะรักธรรมชาติไปนะผมไม่มีอะไรมากมายนะฮะคือแบบว่าเรามากวดร้านอาหารดูมันกวดหรือยังว่ามันเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะทีนี้มันไม่มีอะไรจริงๆนะ อันนี้อาหารตามสั่งหรือเปล่า
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวค่ะร้านนี้มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
เอาแล้วอาหารตามสั่งไม่มีเหรอ
ร้าน
ไอ้ร้านนู้นเร็วไม่ใช่เร็วกินโกโก้ปั่นปะ
ไปเฮีย
เอาไม่ใช่เหรองั้นผมเอานี่นะฮะเอากะเพรา อะไรดีวะ
กะเพราหมู
กะเพราหมูอ่ะหมากัดไหมครับพี่สักพักแม่งงาบแขนกูนี่ตายเลย
ฉีดยาเด้อ มันกัดหน้าขึ้นมาทำงานเนี่ย
เล่นกับหมาผมเป็นคนชอบเล่นกับหมาผมเป็นคนแบบรักหมา
ถ่ายกับไซบีเรียนไหม
อะไรนะฮะ
ถ่ายกับไซบีเรียนไหม
ถ่ายเรียบร้อยนะฮะ
ไม่ใช่อยู่นู่น
นี่มันมีแบบไอ้นี่ด้วยหมาพันธุ์ซูบิดี้กุ๊กกี้อะดูก้าด้วยมันกัดไหมครับพี่
ไม่กัดไม่กัดครับ
ไหนครับผมเข้าไปเล่นยังไงอ่ะผมอยากเข้า
อ้อมไปทางล่างอ่ะ
ผมว่าเรารักหมาแบบพอดีเหมือนกับชาติที่แล้วแบบเกิดเป็นหมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ารักหมาครับ
ไม่รักธรรมดาด้วยไอ้เหี้ยนี่ข่มขืนด้วย
พ่อมึงอ่ะนี่มันมึง
เอาสัตว์
หุยหุย
ตามันมองมึงดุมากเลย
มันหมาจิ้งจอกอะครับเพื่อนๆลองจับวะตากล้องลองจับวะ เดี๋ยวลงมาแล้ว
น้องกอดมาดิ
ลงมาลงมานี่ เอาไปแล้ว เฮ้ยทำไมมันชอบกูวะ
ไม่รู้เหมือนว่า
เดี๋ยวนี้เริ่มทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยนะนิสัยไม่ดีนะอย่างเงี้ยหัดออกไปถ่ายคลิปจริงๆจังๆมั่งไม่ใช่ทำแต่แบบนี้ นะมึงเอามือเปียกๆมาจับกล้องนะนิสัยไม่ดีนะโดนหักเงินเดือนแน่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวถ่ายมาตั้งนานไม่ได้เปิดไมค์ในชิบหายละ เฮ้ยคลิปนี้มันชิวอ่ะมันโคตรชิวเลยอยากทำแนวแบบนี้มานานแล้วนะแบบชิวๆนะไม่ต้องอะไรมากมายนะได้โคตรเยอะ เป็นอะไรวะถามจริงเห็นแบบกินแบบคนปกติไม่เป็นนะไปเรียกคุณลุงเขามากินข้าวด้วยกันปะ โควิดฮะเพื่อนๆเฮ้ยสรุปมึงถ่ายอะไรวะ ยังไม่เลิกถ่ายเหรอถ่ายอะไรวะ กินด้วยกันไหมครับพี่ชาย อร่อยไหมพี่โคตรอร่อย พี่เขาไม่กินนะพี่เขากินก๋วยเตี๋ยว พอเฮ้ยไม่ได้กินข้าวเนี่ยไม่เลิกถ่ายเหรอ เอาน้ำมาติดน้ำให้ เฮ้ยไอ้เคียนี่แม่งถ่ายจริงจังว่ะไม่หยุดถ่ายที่ด้วยว่ะเฮ้ยกูว่าถ้าเกิดมึงไม่เลิกถ่ายกูว่ากินข้าวไม่หมดทันทีอ่ะ มันคัดเถอะจริงๆนะอันนี้คัดจริงๆละคัดจริงๆไอ้เหี้ยกินไม่หมด เอ้ย อะไรวะ ใจเลยฮะมาโตระเบระเบโตเบมาระโกเดเจ เกือบชนเลยเกือบชน ไอ้เหี้ยขับส้นตีนแล้วเนี่ยเกือบชนเลยไอ้เหี้ยบาดซิ่งแม่งโอ้โหแม่งโอ้ โอ้ วันนี้แบบโอ้ โอ้ไม่ชอบเลยครับเบโตเบโตเบกาเบโตเบ
ว่างบ้าแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นมึงไปทำอะไรเนี่ย
ไปไหนอะไปไหน
ไม่เลี้ยวอ่ะกล้องนี่แม่เห็นสาวไม่ได้เลยครับเพื่อนๆจะเข้าไปหาสาวอย่างเดียวเลยครับเพื่อนๆ